มาปลดล็อก skill Galaxy Z Flip 5 ให้ใช้แอปทุกแอปได้บนจอนอก เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนมี Galaxy Z Flip 5 อยู่ในมือแล้วนะคะ มันก็จะมีแอปส่วนหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้เลยตั้งแต่แบบแกะกล่องออกมาอยู่บนหน้าจอ cover screen หรือว่าหน้าจอใหญ่ด้านนอกของเครื่องเนาะ แต่มันไม่ได้มีทุกแอปถูกไหมคะ แล้วมันก็จะมีหลายๆคนสงสัยว่า อ้าว แล้วเราเล่นเกมบนจอนอกไม่ได้เหรอ ในเมื่อจอมันก็ใหญ่
ถ้ามันใหญ่จนดู YouTube ได้ทำไมมันถึงเล่นเกมไม่ได้ล่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันทำได้ค่ะ แต่มันต้องมี trick กันนิดนึง ซึ่ง trick ที่ว่านั้นก็คือแอปพลิเคชันตัวนี้ Good Lock ค่ะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินแอป Good Lock กันมาบ้างแล้วนะคะ ช่องเราเคยมีรีวิวไปแล้วด้วย ถ้าเกิดใครยังแบบ เอ๊ะ มันคืออะไรใช้งานยังไงนะ สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าของเราได้ค่ะ แต่มาพูดถึงตัวแอป Good Lock กันก่อนนะสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้ถือว่าเป็นแอปเวทมนต์เลยค่ะ เพราะมันจะมาเสกให้เราเนี่ยปรับแต่งหน้าตา แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ต่างๆ บนมือถือ Galaxy ของเราได้หลากหลายรุ่นเลยแน่นอนใน
Okay.
Z Flip 5 ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นดาวน์โหลดมาก่อนเลยค่ะ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ เปิดเข้าไป เราจะไปที่ส่วนของ Life Up นะคะ ไปเลือกที่ Multi Star ตรงนี้ เห็นไหม I love Galaxy Foldable แตะไปเลยจ้ะ ในหน้านี้เนี่ยก็จะมี Launcher Widget นะคะ ซึ่ง Launcher Widget อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะไปแสดงอยู่บนหน้าของ Cover Screen ของเรานั่นเองค่ะ เขาจะให้เราเลือกเลยว่าเราอยากใช้แอปไหนเนี่ย แอปใดๆที่มีในเครื่องเราแตะได้เลยอะลองดีเล่น ROV จะเป็นยังไงบ้างนะ จะเป็นยังไงบ้างนะ
เป็นยังไงบ้างนะ
เล่นเกมเบาๆล่ะ เอาอะไรอีกดีนะ Instagram หน่อยไหมมีแอปอะไรอีกดีช้อปปิ้งก็ต้องมาแล้วป้าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะลองดูนะคะ สมมุติว่าเราต้องการ 4 แอปเหล่านี้นะ เราเลือกเสร็จปุ๊บ เรากดออกได้เลย แต่ยังค่ะ แค่นี้ยังไม่หมดขั้นตอนนะคะ ถ้าเกิดอยากให้แอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราเลือกเมื่อกี้ใน Good Lock ไปแสดงอยู่บนหน้าจอ Cover Screen เราต้องเข้าไปที่ Setting ค่ะ แล้วไปเลือกที่ตัว Cover Screen ก่อน พอเลือกตรงนี้นะคะ ไปที่ Widget ค่ะ แล้วเลื่อนลงมาปุ๊บ เราจะเห็นคำว่า Launcher อันนี้ก็จะเป็นการเปิดตัว Good Lock ที่เราเลือกไปเมื่อกี้ ปิดหน้าจอกันค่ะ มาดูที่ Cover Screen ของเราดีกว่านะ เอาละปกติแล้วเนี่ยตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราเลือกจะแสดงอยู่บนหน้านี้ถูกไหมคะ เนี่ยจะเห็นว่ามีตัว Google Map Message Netflix ต่างๆ อยู่แล้วเนาะ แต่มันจะมีอีกหนึ่งหน้าที่เพิ่มเข้ามา หน้านี้เห็นไหมลองเลือกให้ดู อันนี้เป็นหน้าของ Good Lock เลยค่ะ แล้วก็มีแอปพลิเคชันที่เราเลือกเอาไว้เมื่อกี้มาครบถ้วนเลย เดี๋ยวลองเปิดให้ดูดีกว่าว่า เรื่องของการใช้งานต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะคะ เล่นโซเชียล เอ้ย ก็โอเค เห็นปะทำได้ครบ เนี่ย จัดเต็มได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดใครบอกว่า เอ้ย อยากลองอย่างอื่นบ้างอะช้อปปิ้งได้หรือเปล่า ถ้าเกิดสมมติว่าขึ้น BTS แล้วไม่อยากแบบต้องกางจอออกมาอยากเล่นแบบจอเล็กๆสามารถกด confirm ซื้อของได้ไหมอะไรเงี้ยได้อยู่นะ
สถานีต่อไปสยาม ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีลมได้ที่สถานีนี้
นี่ไง นี่ไง ได้อยู่ คือจออาจจะเล็กนิดนึง แต่ถามว่าช้อปปิ้งได้ไหม ก็คือช้อปปิ้งได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่า โอ้โห มันเล็กเกินไปอะอย่างนี้แบบช็อปไม่มัน จะกางจอใหญ่ มาช็อปต่อเลยก็ได้นะคะสะดวกปะล่ะ แต่ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้ใช้ได้กับทุกแอปพลิเคชันนะคะ บางแอปเนี่ยไม่สามารถเล่นๆอยู่แล้วกางจอใหญ่ออกมาได้ แล้วการเล่นเกมล่ะ ลองเกม casual เบาๆดูก่อนนะ casual เบาๆเนี่ยเราว่าน่าจะรอด คือเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าเรามาดูว่า เฮ้ย มันจะเต็มตาขนาดไหน หรือว่าสัดส่วนมันจะผิดเพี้ยนจากที่เราเคยใช้เยอะหรือเปล่านะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเคยเล่น Candy Crush มันก็จะเป็นเกมที่เล่นได้แค่แนวตั้งเท่านั้น มันจะไม่ได้ฟิตกับแนวนอน แต่ว่าพอออกมาเป็นแบบเนี้ยเขาก็มีการปรับสัดส่วนมาให้พอสมควรนะ ถือว่าโอเคนะคะ สัดส่วนหน้าจอต่างๆทำได้ ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้แม้มันจะเล็กไปสักหน่อย แต่มันยังถือว่าเป็นสัดส่วนหน้าจอที่โอเคกับการเล่นนะ อันเนี้ยเกม casual ถือว่าโอเคทำได้สบาย อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนเห็นเราอะแอบเลือกแอปนี้มา ROV ใครแบบอยากบวกอยากเข้าเกม จอเล็กๆแบบนี้มันเข้าเกมได้ไหม นี่ค่ะ เข้าได้จาก cover screen เลยไม่ต้องเปิดเครื่องไม่ต้องกางจอออกมานะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่บน BTS แบบอยากเล่นเบาๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เลย จริงๆถามว่าเล่นเกมได้ไหม ROV อะไรอย่างเงี้ยคือก็เล่นได้เลยนะคะ เล่นได้ตามปกติ ด้วยความที่ประสิทธิภาพมันได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าในความเล่นได้เนี่ยมันก็มีความไม่ชินอยู่คือ1คือจอมันเล็กด้วยแหละ 2 ก็คือเรื่องเวลาที่เรากดบางทีก็แอบจะไปโดนขอบกล้องนิดนึงนะคะ เพราะว่าตำแหน่งมันอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้อาจจะต้องเป็นความเคยชินด้วย แล้วก็อาจจะเป็นความแบบว่าถนัดส่วนตัวด้วยละกันเนาะ ส่วนถ้าเกิดใครบอกว่าไม่ถนัดอะกางจอใหญ่มาเล่นดีกว่า นี่หายเลย กางออกมาไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ใน Recent App ใดๆด้วยนะจ๊ะ กลับไปที่เดิมจ้ะ คือถ้าเริ่มเล่นจอเล็กแล้วก็ต้องเล่นจอเล็กไปเลยนะคะ จะมาแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้ เข้าใหม่จ้ะ เฮ้ย เพื่อนร่วมทีมหนักใจแล้วอ่ะ คนนี้ทำอะไร ทำไมอยู่ดีๆมาหายหาย กับอีกอย่างหนึ่งที่เก่งชอบมากก็คือเราสามารถเอาแอปธนาคารที่เราใช้ค่ะ มาไว้บนหน้าจอ cover screen ได้เลย เพราะเดี๋ยวนี้เก่งไม่พกกระเป๋าตังค์แล้วอะพกแค่มือถือแล้วก็ไม่ต้องกางหน้าจอด้วยจ้ะ แค่แตะที่ cover screen จ้า เราก็สามารถโอนเงินจ่ายเงินได้เลย หรือจะสแกนเพื่อซื้อชานมอะไรก็ทำได้ง่ายๆ จากตรงนี้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่า จะใช้ QR code ในการรับเงินจากเพื่อน เออ ฉันจ่ายไปแล้วเธอโอนมาสิ ก็ทำได้แค่นี้ไม่ต้องกางหน้าจอเลย อันนี้คือสะดวกมากๆเลยค่ะ รู้ทริคดีๆแบบนี้แล้วอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ แชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยเนาะ แล้วก็กดไลค์
Okay.
กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆ และเอาไว้มาเจอกันใหม่ในช่อง Sister กับเก่งกวิทและก็แพรใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย